สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่า ทางด้าน พรรคพลังประชารัฐนั้นกำลังเกิดความขัดแย้งอย่างหนักนะครับล่าสุดนั้น มีข่าวนะครับว่า จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการปล่อย กรณีแชทไลน์หลุดของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็เป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่เสนอทำโพลเนี่ยนะครับกรณีพรรคตกต่ำเพราะร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทางด้านคุณสุชาติชมกลิ่นนั้นออกมายอมรับนะครับว่าเป็นการพูดคุยกันจริง แต่ก็ไม่ทราบว่าใครนั้นเนี่ย ตั้งใจเอาแชทไลน์มาปล่อยให้กับทางด้านผู้สื่อข่าวนะครับ ล่าสุดนั้นมีข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้เข้าพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อเดินเกมกดดันให้พลเอกประวิตรเสนอพรรคให้ขับทางด้านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเนี่ยครับให้พ้นจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะไปก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่โดยหวังว่าจะมีอำนาจต่อรองขอตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะร้อยเอกธรรมนัสอ้างว่ามีสสในมือพร้อมที่จะออกจากพรรคด้วยประมาณ ยี่สิบสอง คนนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าร้อยเอกธรรมนัสได้แจ้งให้สสในกลุ่มมาประชุมกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อแต่นายนิโรธสุนทรเลขาประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลแจ้งสสผ่านไลน์กลุ่มของพรรคว่าให้อยู่ร่วมประชุมสภาขณะที่มีรายงานว่า เวลานี้เนี่ยนะครับที่มูลนิธิป่ารอยต่อก็มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมประชุมสสแล้วด้วยนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดดังนั้นเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะถามว่าทำไมร้อยเอกธรรมนัสนั้นถึงไม่ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเสียเองทำไมถึงต้องไปท้าทายให้ทางด้านกรรมการบริหารพรรคนั้น ขับให้พ้นจากพรรคพลังประชารัฐคือถ้าสถานภาพของสสเนี่ยคุณผู้ชมถ้าสังกัดพรรคไหนแล้วลาออกด้วยตัวเองนั้นสถานภาพการเป็นสสเนี่ยนะครับก็จะ สิทธิ์ สิ้นสุดลงทันทีดังนั้นเนี่ยวิธีการเดียวที่จะทำให้สถานภาพของสสนั้นยังคงดำรงอยู่ได้ก็คือถูกขับออกจากพรรคแล้วก็ไปหาพรรคใหม่สังกัดเนี่ยนะครับดังนั้นก็เลยมีการท้าทายกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ขับออกจากพรรคแล้วไปหาพรรคใหม่หรือว่าไปตั้งพรรคใหม่เพื่อที่จะสังกัดหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะได้กลับเข้ามาต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้หากว่ายังอยากให้อยู่ร่วมรัฐบาลนี่แหละครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจับตาดีๆนะครับกับความเคลื่อนไหวนี้ของพรรคพลังประชารัฐน่าสนใจนะครับว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง อีกครั้งหนึ่งหรือไม่สำหรับประเทศไทยครับ